การล่วงไป สิบห้า ปี รณพักษ์โอรสของทศกัณฐ์กับนางมันโท เติบใหญ่มีรูปงามและฤทธิเดชปรากฏ จึงขออนุญาตบิดาไปฝากตัวเรียนวิชากับฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์ของทศกัณฐ์ รณพักษ์เรียนวิชาได้อย่างรวดเร็ว จนสำเร็จทั้งมนตราและอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ครั้นสิ้นสุดการศึกษาฤาษีโคบุตรจึงแนะนำให้ประกอบพิธีบูชา พระเวทมหาการอัคคี เพื่ออัญเชิญเทพเจ้าทั้งสามมาประทานพร รณพักษ์ตั้งใจบำเพ็ญตบะอยู่ริมแม่น้ำถึงเจ็ดปีเต็ม จนพระอิศวร พระนารายณ์และพระพรหมเสด็จมาประทานศรศักดิ์สิทธิ์สามเล่ม ได้แก่ ศรพระพรมาศจากพระอิศวรพร้อมพรให้แปลงกายเป็นพระอินทร์ได้ ศรวิษณุปานัมจากพระนารายณ์ ศรนาคบาศจากพระพรหมและพรให้เมื่อสิ้นชีพหากหัวตกถึงพื้นจะเกิดไฟบรรลัยกัน ต้องใช้พานแว่นฟ้ารองไว้เท่านั้น เมื่อสำเร็จวิชารณพักษ์กลับกรุงลงกา ทศกัณฐ์ดีใจยิ่งนัก ภูมิใจในโอรสผู้ทรงฤทธิ์ ครั้นวันหนึ่ง ทศกัณฐ์นึกถึงพระอินทร์ผู้ไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจ จึงสั่งให้รณพักษ์ยกทัพไปปราบ รณพักษ์รับบัญชา ขี่ช้างศึกนำกองทัพยักษ์บุกขึ้นเขายุคนธร พระอินทร์รู้ข่าวก็มิได้หวั่น ส่งราชารถเวชยันต์ออกมารับศึก เมื่อสองฝ่ายเผชิญหน้า รณพักษ์ประกาศท้ารบ พระอินทร์ตอบโต้ด้วยวาจาเชื่อดเฉือน ก่อให้เกิดสงครามเดือด ทัพยักษ์และทัพเทวดาต่อสู้กันจนแผ่นฟ้าสะเทือน พระอินทร์ขว้างจักรเป็นไฟล้อมทัพยักษ์ รณพักษ์แผลงศรวิษณุปานัมให้ฝนตกดับไฟ พระอินทร์ใช้ตรีเพชรกลายเป็นตาข่ายจับ แต่รณพักษ์ยิงศรนาคบาศปล่อยพญานาคออกมาทำลายตาข่าย พร้อมพ่นพิษใส่กองทัพเทวดา เมื่อพ่ายฤทธิ์ราชาแห่งสวรรค์จำต้องถอยทัพ ปล่อยให้จักรแก้วตกอยู่ในสนามรบ รณพักษ์จึงกลับลงกานำจักรแก้วถวายบิดา ทศกัณฐ์ปลื้มปิติเปี่ยมด้วยความภาคภูมิ ตั้งชื่อโอรสใหม่ว่า อินทรชิต หมายถึงผู้พิชิตพระอินทร์